รอบนะครับ แล้วก็เก็บปลายยอดแขนงครับผมปลายยอดแขนงให้เหลือไว้ประมาณ5ใบครับผม 4-5 ใบนะครับเหลือไว้เก็บไปปลายประมาณนี้ ใบที่เหลือเอาไว้เลี้ยงยอดนะครับเป็นช่วงกลุ่มถัดไป เก็บแค่ปลายนะครับสำหรับกิ่งแขนงที่มันแตกออกด้านข้าง ปลายกระโดงก็เก็บนะครับ ก่อนที่เราจะทำการโน้มในครั้งถัดไปครับผมก็มาเก็บปลายยอดก่อนนะครับเด็ดออก เด็ดปลายยอดต่อใบ อย่างนี้ นะครับ นี่ครับหนึ่งต้นได้ประมาณนี้ จะเหลือไว้เก็บอีกรุ่นหนึ่งครับผม ส่วนกิ่งกระโดงนะครับกิ่งกระโดง3กิ่ง4กิ่งนี่นะครับก็เอาไว้โน้มกิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะโน้มกิ่งแต่ผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม ครับ อันนี้เป็นการเด็ดปลายยอดรอบที่2ครับพี่น้อง อันนี้เด็ดไปครั้งนึงแล้วนะครับแต่เขาแตกมายอดเดียวเท่ากับเก็บอีกนะครับผม แตกยอดมาสิเก็บ ในตรงนี้นะครับเป็นตุ้มตานะครับเอาไว้เก็บในครั้งถัดไปครับผม ปลายแขนงนะครับที่แตกออกด้านข้างถ้ายังบ่ทันยาวนะครับเท่ากับเลี้ยงไว้ก่อนนะครับเอาไว้เก็บพร้อมกันกับรุ่นอื่นๆนะครับเท่ากับจะได้แกง ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหมดฤดูกาลออกยอดของเขาครับ ครับหนึ่งต้นได้เกือบพอแกงเลยนะครับผมต้นเดียว มันจะมีอีกต้นหนึ่งอยู่ฝั่งทางนี้ครับผม อันนี้ก็กำลังแต่งทรงพุ่มครับ เบิ้งที่เลี้ยงครับพี่น้อง อันนี้คือต้นไม้ที่เลี้ยง
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มันแตกไฟครับผมเรื่อย
พอแล้ว
ๆยอดไม้ที่เลี้ยง